นะครับวันนี้ในส่วนของนายกองค์การ
ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ในวันที่ 28 กรกฎาคม
ท่านอรรถพรศรีหวิชัยที่เคารพอย่างสูง กับผม
จัดคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในครั้งนี้ และขออวยพรณบัดนี้และขอให้การจัดงานในครั้งนี้จงประสบความสำเร็จ
ครับ ตำบลสลักใดอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ในวันนี้ครับ ผิวขาวนายวิโรจน์เอี่ยมละออนางสาวสุภวดีโคราชนางสาวมณีรัตน์คงเป้า เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการทศพรสังแก้วครับผู้อำนวยการโรงเรียนสุรินทร์พิทยาเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสุริยะจับใจเหมาะครับผู้อำนวยการโรง พันปลานะครับท่านแรกท่านสุทิศชัยยากำนันตำบลสลักใดครับท่านครับเรียนเชิญครับ อำเภอเมืองสุรินทร์ตามลำดับ
เห็นแต่มืดเนี่ยมองมาโอ้สงสัยสลักใดแน่นอน
นะครับนี่คือรายละเอียดกำหนดการที่จะเรียนเชิญท่านเพื่อทราบเป็นเบื้องต้น ครับเมื่อวานท่านมานะครับกำกับดูแลกิจกรรมตรงนี้ต้องขอบพระคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างสูงครับ ท่านเป็นผู้
กฎข้อห้ามคือสากอย่าลอยไปทีมอื่น นะคะ ในบริเวณกรุณามี ตอนนี้กระดาษกรุณาเปลี่ยนแล้วนะคุณผู้ชม
ว่าก็งานเดียวกันเนี่ย
เลือดรถไหมครับ
ไปห้อยคอเดี๋ยว
ข่าวอาชญากรรม